ก็ deck profile นะไดเมนไดเลเนอร์ที่
วันนี้
คนถามเข้ามากันช่อง NineMeow เริ่มเริ่มเกรดสามก่อนเพราะว่าเป็นตัวสำคัญนี่เลย ไดเลเนอร์เลยนี่ใส่สี่ใบ เพราะว่าเก่งก็เทคง่ายนะครับเทคคอนให้เกรดสามชิวหมื่นตลอด
ที่มัน
เดี๋ยวมันจะมี synergy กับเกรดสี่ต่อ
อ่าคือเด็กเราเด็กเราเกรดสามจะเยอะเป็นพิเศษนะเพราะว่าเด็กเราจะมีชิวแบบชิวหมื่นเต็มเลยใช่ไหม
เออใช่ใช่ใช่เพราะว่าเดี๋ยวเราเกรดสามเยอะแล้วก็เทคล่างเนี่ยเอามาเล่นตอนขึ้นสามก่อนเอาไว้เล่นแบบตอนเล่นก่อนขึ้นก่อนนี่เทคเลย
หมายคอจิ้มยูนิตหนึ่งใบบน
counter blast soul blast เปิดเจ็ดเลือก
จิ้มเลน
normal ใบหนึ่งขึ้นมือได้ความจริงมันเลือกอะไรก็ได้แต่ถ้าเลือกเกรดสามนะบวกสองหมื่นบวกขีก็
อันนี้ตีทั้งคอลัมน์ เลือกคอลัมน์กลาง สกิล
ก็คือถ้าเล่นฟอสสองก็ตีสามคีแต่ต้นเกมเลย
เก่งมาก ใช่
การได้
ก็โอเวอร์ปุ๊บชนะเลย
มึงนะเหอะไอ้เหี้ย ต่อไปจะเป็นอันนี้ครับจะเป็นไดโซลัส
ต่อไปเป็นนี่ไดซอรัสเลยไดซอรัสเป็นตัวที่
เป็น
ส่วนใหญ่ text van เนี่ยไม่ได้เล่นหรอกเพราะว่ายังไงเราก็ได้ไรเนอร์ไรเนอร์อยู่แล้วแต่ถ้าหลุด ride ก็บวกห้าพันตาม damage ก็โอเคอยู่ แล้วก็เทคล่างส่วนใหญ่เล่นเทคล่างครับเป็นถ้าพลังของ van สามหมื่นห้าหรือมากกว่าก็ blast หนึ่งเข้า soul แล้วก็ van บวกหมื่นบวกได้
อ่าก็ทำให้แวนตีสามถึงสี่ได้นั่นเองถ้าเป็นถ้าไซมาก็แวนตีสี่ได้
ใช่ถ้าไตมาก็ไม่ถ้าไตมาก็เยอะกว่านั้น
ดีกว่านี้อ่ะ
เยอะกว่านั้นเยอะกว่านั้น
เพราะเริ่มมีตัวไซส์ตัวไซส์ที่สามารถบวกได้ตัวเองได้นั่นเอง่
ใช ก็ต่อไปเป็น
อันนี้ ง่ายครับลงมา ถ้ามีมือไฟสิบบาท
โอ้คนนี้คนน่าเทค ใช่
มือสิบบาทเหรอ
สิบบาทเหรอ
<laughs> มืออีกฝ่ายมากกว่าสิบใบแล้วก็จะบวกสามแถวหน้าบวกสามหมื่น
สิบใบ สิบบาท
เออ
ถูกเดียวไอ้เงี้ย แล้วก็บวกสามหมื่นอันนี้ก็เป็นพวกเจอพวก
อ่าฮะ
deck ที่อ่ามือเยอะอย่างดากอนิกวัคฟิเชอร์ที่เจอเจอกันบ่อยๆนะมือเยอะสิบใบ อะไรวันนี้ก็ได้ใช้แน่นอน
ครับต่อ
โคตรโหดโซไตก็
ต่อไปไม่ได้เลยเอ้ยนี่ของพักดีเนี่ยทำมาทำอะไรนะพี่
อันนี้ง่ายๆนะครับถ้า มีลงมาที่ไม่จะที่ไม่ใช่จับบนมือจับ rest แม่งเหมือนของเมกาเลย
ก็คือซูเปอร์เลคอร์มุกจับเลสเลยแก้พวกโกได้แก้พวกแวนควิที่มึงคอมาไม่ก็เลสหมด
ใช่จับ rest เลย อ่ะ อ่าใช่ ส่วนใหญ่พวกทำ wave ที่ไม่ใช่จับบนมือก็จะแก้ได้ง่ายๆเลยจับ rest โคตรโหด
ใช่จับนอนอ่ะต่อไปเกตสองครับเกตสองไปเลยเอ้ยใส่อะไรบันไดอะไรไออุลตร้าแมน
อ่ะ อุลตร้าแมนอุลตร้าแมนอันนี้ก่อนนี้ก่อนนี้ก่อนเดี๋ยวอุลตร้าแมนบ้าง
อุลตร้าแมน อันนี้อันนี้อันนี้หายากมากเลยตัวนี้ตัวนี้
อ่าอันนี้อันนี้อันนี้คือสัตว์ประหลาดนะพิษโจรสลัดก็ง่ายๆครับเทคเทคมันเทคมันอาจจะดูยากแต่ความจริงแล้วมันง่ายกว่าที่คิด simple มากก็คือลงมาถ้าฝั่งตรงข้ามเป็นเกรดสองใช่ไหม เราขอขอฝั่งตรงข้ามอ่ะ อ่าคุณ blast หนึ่งครับถ้าคุณไม่ blast หนึ่งผมจั่วหนึ่ง ขอ soul ครับถ้าคุณไม่ soul blast ผมลบให้คุณห้าพัน
แต่ถ้าอีกฝ่ายเกตสามก็เล่นได้สองอย่างเลย
ใช่ถ้าเป็นเกรดสามเลือกสองอย่างโคตรเก่งโคตร
ก็ ก็ส่วนใหญ่ขอบาสตอนอีกฝ่ายเกตสองก็ขอบาสก่อนได้จั่ว
ใช่ ใช่ถ้าในภาค V ก็เป็นตัว เป็นตัวทำมือที่ดีมากเพราะว่าในภาค V ไม่ค่อยใช้ soul เท่าไหร่
อ่า
ก็ในในพรีเมียมก็ดีเข้าไปอีกเพราะว่ามันไว้กดดันแล้วก็เอาไว้ทำการ deny dam ฝั่งตรงข้ามได้ถ้าฝั่งตรงข้ามไม่ระวังตัว
ไม่ใช่แต่มันน่ารำคาญมากเลยการขอบาสขอโซถ้าคุณเผลอไม่ระวังอ่ะมันให้ให้บาสเข้าไปแม่งกักแดมคุณได้เลย
ถูก ต่อไป
ต่อไปไปเลยครับอุลอุลตร้าแมนนะครับ
ก็รู้อยู่แล้วพรีเมียมมันก็จะ stride กันบ่อยใช่ไหมมันก็จะมีบาง deck ไม่ stride พวกไบโคนิกโอเวอร์ลอดอะไรเงี้ยซึ่งอ่ะเราพูดถึงก่อนว่าถ้าฝั่งตรงข้ามได้ stride ใช่ป่ะเราก็จะได้ shield บวกหมื่นห้าเป็น shield สองหมื่นโคตรโหด
ใช่
เป็นสี่ใบเอาไว้ ป่าสองหมื่นสองหมื่นสองหมื่นเรื่อยๆใช่มันยืนมือ
แถมไลท์ก็โหดเลยนะไปเก็บสองมันยืนหมื่นนะครับเพราะว่าเกียวสลัดยืนเก้าพันนะเกเซลตีเข้านะ
ใช่ แต่เออใช่เดี๋ยวพูดเปรียบเทียบก่อนใบนี้ลักษณะเขาดีคือถ้าเราได้เริ่มหลังใช่ไหมเราสามารถอ่า deny dam ฝั่งตรงข้ามได้ สมมติว่าฝั่งตรงข้ามยืนหมื่นใช่ป่ะ อันนี้สมมติว่าที่ฝั่งตรงข้ามนะ
เอาเป็นฟอร์สครับเป็นฟอร์สใช่ไหม
เราตีเก้าพันใช่ไหม แล้วพอฝั่งตรงสมมติว่าเราเช็คได้อ่าไม่ได้ trigger ฝั่งตรงข้ามก็ไม่ได้ dam อ่า แต่ถ้าเราเช็คได้ trigger เราก็จะมีอีกแผนหนึ่งก็คือเราเอาเกรดหนึ่งต่อหลังไว้ แล้วเราก็ตีเช็คได้ trig อุ้ยคีให้หลังหมดครับ ตีไม่เข้า อ่า
อ่าเป็นแบบไม่ให้แดมเขาเล่นได้
ใช่เป็นการ deny dam
มึงนี่น่าเฮี้ยจริงๆ เดี๋ยวต่อไปเป็นมอเตอร์ไซค์ห่างมอเตอร์ไซค์ห่าง
เออมอเตอร์ไซค์ห่าง อันนี้มอเตอร์ไซค์ก็เทค
สั้นๆมอเตอร์สั้น
อ่ะไม่มีอะไรเลย
เพราะเทคแม่งยาวมาก
ใช่โอ้โหพูดอ่านนี้แม่งดูไม่เข้าใจเลยแต่ความจริงมันก็คือ เอาไว้หาเกรดสามเพิ่มแค่นั้นแหละ
เออ
ก็คือโดนอะไรทับก็ทิ้งหนึ่งโชว์สามหาสามครับแค่นั้นแหละครับ
เพื่อแบบหลุดไลท์มือไปแต่ใดมือแต่ไดอาร์มก็ได้หยิบไดไลเนอร์ออกมาได้นะ
อ่า ใช่ แล้วก็เป็นตัวยื้อเกมด้วยเพราะว่าเทคล่างมันก็จะ soul blast retire ถ้าที่คุณตีมาไม่ถึงสองหมื่นห้าหรือมากกว่าก็ไม่ฮิตแค่นั้นอ่า
อ่าโอเค
ต่อไปก็เป็นเกรดหนึ่งนี
นี่ก่อนโอ้เป็นของเดฟรอเร็วรอเร็วมีทั้งรอเร็วเก่ากับใหม่เลยใช่ไหม
่ อ่า เก่าก็เก่าง่ายๆครับ เก่าก็แค่
คิดเทคนอนสี่
อ่า hit text นอนสี่ stand van อ่า
ดูทุก แบรนด์
ส่วนใหม่ใหม่ก็นอนสี่พลังคูณสองคีบวกหนึ่งประมาณนั้น
ตะบิกามัน
ฮะ
ไม่มีอะไร
เหี้ยอะไร
ต่อไปก็เป็น พี จี เป็น พี จี ของ
แกนมังอ่า
รีซิตนะครับ
เป็น พี จี ที่ก็ พี จี ทั่วไปครับ แต่จะมีเทคล่างเอาไปบายรีซิตทั้งบอร์ด
แต่มีอย่างหนึ่งนะถ้าอีกฝ่ายพลังสามหมื่นหรือมากกว่าเนี่ยได้โจหนึ่งเลย
ใช่ มันก็จะ
เด็กไม่มือเยอะมากเลยเพราะว่า
ใช่
เด็กมือเยอะจนไม่ต้องใส่ดอเลยนี่ไม่ใส่ดอใช่ไหม trigger เนี่ย
ใช่ ก็ตัวเริ่มก็นั่นแหละครับโกยูชะ
เป็นโกยุชะนะครับผมส่วน trigger จะเป็นฮิวเกตสามสี่ใบ
V ไอจุด อ่าอยู่เจ็ดสามสี่ใบ
ซึ่งตอนนี้ถ้าแบบถ้าไม่ได้จีการ์ดก็สามารถฮิวเป็นชิวหมื่นห้าสองหมื่นห้าบวกกับ
ชิว
ถ้าสไตล์สี่ใบ
ง่ายๆเลยมันมันได้ชิวสามหมื่นอยู่แล้ว เอ้ย มันจะได้ชิวหมื่นใช่ไหม แล้วเราบวกกับเดี๋ยวเดี๋ยวไปเกรดสี่ทีหลังอ่ะอันนี้ไว้ก่อนเอาเป็นชิวเกรดสามทุกคนรู้อยู่แล้วชิวเกรดสามทำอะไรได้ ถ้าใครไม่รู้ก็ยิง
ต่อไป
dam กับ ลบหมื่นบวกหมื่นเอ้ยลบ
บวกหมื่นลบคิ
ลบหมื่นลบคีอ่ะ
อ่าอันนี้จะเป็นคิใส่คิแปดใบเลยใช่ไหม
ต่อไปเป็น อ่าคีแปดใบใช่ ก็จะมีคีเทค
แล้วก็เป็น
อันนี้คีทิ้งไตรู้อยู่แล้ว ทิ้งเกรดบวกสามอ่า อันนี้เป็นอ่าคี เป็นวานิลาเพราะว่าผมหาอันนี้มาเพิ่มไม่ได้อีกใบหนึ่ง
โอเคไม่เป็นไรเข้าใจได้
ส่วนอันนี้ก็ง่ายๆเลยครับยัสโซบวกหมื่น
ที่ยโซจวดโอเคแล้วก็เป็น
อ่า แล้วก็เอโนเบต
สแตนเอโนเบกกับสแตนลิงก้าลิงก้าไว้เตะ
อ่าใช่
พี จี ได้นะครับถ้าเช็คเจอเกตสามง่ายมากแค่นั้นเลย
อ่า ลิงกายัสโซเตะพีจีอ่าง่าย ต่อไปก็เป็นเกรดสี่ มาดู
อ่าต่อไปที่ไซส์กับ G Unit แล้วก็ G Guardian กันเลยนะครับเป็น
อ่ามาดูดูเกรดสี่กันบ้าง
เดี๋ยวผม
ก็ใบแรก ใบสำคัญของ deck เลย อ่าจิโอมังกูดอ่าจิโอจิโอมากาดเรียกจิโอมังกูดกัน ก็ ง่ายๆเลยครับอันเทคบนก่อนคอนมันแบบเป็นเทคที่โคตรเก่งทำให้ยกระดับไดเมนเบคคันเลย มันคือเทคที่บอกว่า ถ้าไอ้นี่อยู่กับอยู่บน G zone หรือ van อ่าเกรดสามทุกใบจะบวกห้าพันบวก shield ห้าพันไอ้พลังห้าพันบวก shield ห้าพันแล้วก็ได้รับความสามารถ intercept ซึ่งเราจะใช้ combo กับตัวของไดเลเนอร์ที่บอกว่าเกรดสาม shield หมื่นเพราะฉะนั้นถ้าได้ได้ไปก่อนใบนี้หงายอยู่สองใบไอ้นี่ยืน van เกรดสามทุกใบ shield สองหมื่น แล้วเรามีได้
มัน stack ได้ใช่ไหมตัวเนี้ย
ใช่ครับมัน stack ได้ครับ และแน่นอน
ก็บอกว่าถ้ามีหงายสี่ใบมีไดเนอร์เป็นแวนก็ชิลทุกตัวบวกสามหมื่น
ใช่ และ
โอ้โหเฮีย
ฮิวเราที่เป็นเกรดสามก็จะบวกไปอีกสองหมื่น shield guard สามหมื่นห้าตั้งแต่นี่แรก
โอเค
ถ้าไม่ปาจีการ์ดก็สบายครับ
แถมตอนแถมมีเทคมาตีนะตอนบาสหนึ่งเปิดเจ็ดคอกี่ใบก็ได้เอ้ยคอสองใบใช่ไหมแต่ต้องบังคับคอสองใบใช่ไหม
ยืนยืน อ่า ใช่ call สองใบ อ่า แล้วก็ใช่ก็มันจะบังคับ call สองใบเพราะว่าไม่ได้บอกว่า
ไม่เกิด
ไม่เกิดใช่
มันต้องบังคับคอสองใบซึ่งพอมันตีพอมันกดเทคนี้เสร็จอ่ะมันจะบวกคีย์ตามเกรดสามในบอร์ดเรา
ใช่ครับ ก็เลยเป็น
แสดงว่าถ้ามีเกรดสามห้าใบก็บวกห้าคีย์
ถูกต้อง
ยาวอ่อน
ก็ตีไปก็ถ้าคีการ์ดไหมครับ ไม่การ์ดผ่าน
เออเพราะนี่เป็น deck นี้มันกัก dam ง่ายอ่ะมัน nullify dam ง่ายดี
ใช่อ่ะต่อไปต่อไป ไปนี่เลย เป็น X g a l l o p นะครับ X g a l l o p ก็ถ้าใครเล่นภาคเก่าๆมาก็รู้อยู่แล้วว่ามันเป็นตัว restand ของไดเมนที่โคตรเก่ง แต่ปัญหามันจะอยู่ที่ว่าตัวมันจะไม่มีไดเพิ่มตอน stand ซึ่งปัญหานั้นหมดไปนะครับ ถ้าเราเล่น
มีแต่สลัดใช่ไหม
ใช่ จะมีนี่ใบนี้ไดซอรัสเอามาเล่นคู่กันได้ ก็ไดซอรัสบวกไดไอ้นี่ลุกมาลุกไดของตัวเอง แต่ไดไดซอรัสที่มอบให้ยังบวกอยู่ ก็ตีไปตีไป
เพราะว่าไดสลัดมันบวกได้จนจบ turn แล้วก็นี่จะตีเป็นสี่บวกหนึ่งก็เป็นห้าได้
ใช่ อ่า
ลูกมาลูกสี่ได้เลยหนึ่งได้ใช่ไหมอ่า
หนึ่งได้ใช่ ก็จะทำให้ฝั่งตรงข้ามกดดันขึ้นไปอีก
หูเยี่ยวแตกเลยฮะ
ซึ่งมันโหดมาก โหดมาก ต่อไปก็ไม่มีอะไรครับ เป็นส่วนใหญ่ก็เป็นเกียร์สามเอ้ยเกียร์สี่ที่ ได้ใช้บ้างไม่ได้ใช้บ้าง ก็ซาร์ก เป็นนะครับ ไอสล็อตกอนก็ รี restand ได้ เอ้ย restand ตัวเองได้สามรอบ รอบไหน
ก็เล่นกับคู่ไดสลัดมาทำให้เป็นสตาร์คสามได้สามรอบ
อ่า ใช่ ก็
บาสกี่โมกี่โม
ก็ปัญญาอ่อนอยู่นี่ <laughs> ต่อไปก็โอลิโกเลมก็ได้ครับรู้ๆกัน
ไลฟรีแล้วก็ลบพลังได้
ใช่แล้วฝรั่ง
อันนี้ก็เป็นอัลติเมท ฮะชื่ออะไรนะ
ต่อไปก็เป็นอัลฟิเนสไตตัวหนึ่งซึ่งผมใส่มาเพราะว่าตอนนี้อาจจะไม่ได้ใช้ไออนาคตอาจจะไม่ได้ใช้แล้ว ตอนนี้ใส่มาก่อนเพราะว่าเท่ก็ก็คือ Final Climax ก็จะเป็นตัวที่อ่าไว้ทำ wave ไดเมนมี wave นะครับห้า wave นะท้ายเกมทำ wave ได้ <laughs> แต่ทำทำไม
เออไม่มันไม่กินคอร์สไงไม่กินบาสเออมันก็ดีได้
อ่าใช่มันไม่อ่าใช่ใช่ที่ใส่มาเพราะว่ามันไม่กินคอร์สเนี่ยครับมันเลยเก่ง ก็มีแค่นี้ก็ก็คือกินสี่แล้วก็ call ตามจีโซน
ที่สี่คอคอตามที่โซน
ถ้า call ถ้าเอาเข้า soul สี่ใบก็บวกหมื่นบวกคีตัวที่ call ลงมาทั้งหมดประมาณนั้น
ก็ แวนตีสองที่อยู่แล้วอีกข้างก็สองที่เหมือนกันเจ๋งเลย
ก็จะไปก็เป็นจีกาง่ายๆซึ่งเราแทบไม่ได้ใช้เลย ก็จะมีตัวของอินิแมน ก็นะครับอ่าฝั่งตรงข้ามตีสองหมื่นมากกว่าก็บวกคิวห้าพัน มี
ลบพลัง
ชิลลบพลังบวกพลังให้แวนลบพลังของฝั่งตรงข้าม มีอันนี้ใส่มาเอาไว้ปาใส่ ไอเอาไปไว้ปาให้กับไดสลัด รู้ว่าฝั่งตรงข้ามจะกักเราแล้วก็กาดอันนี้ก็ปาไดสลัดก็ตีไม่เข้า
แต่สลัดมันสำคัญมากใช่ไหม
เอาไปก็เป็นสองใบจีการ์ดสำคัญสำคัญของ deck เลย ก็จะมี Geo Fight ซึ่งก็เอาไว้เป็นชิลสามหมื่นแต่ก็งั้นขายมาแค่ต้องตก dam เฉยๆ ซึ่งเราปล่อยแล้วเพื่อเราจะเอา dam ไปเล่นตาหน้า
แล้วก็โลมาเสร็จแล้วนะครับ
เออโลมา <laughs> ก็ไม่หงายจีหงาย dam ยันโซมีเนี่ยครับแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นใบติด deck
เอ้ยทีนี้มา
สิริมงคลสิริมงคล
สิริปั้นนะ
ก็คือ Ultimate Daiking Ultimate Daiking ก็จีเบแปดที่นี่ครับ ก็บวกหมื่นบวกคีตามเรียสมมติมีเรียห้าใบก็บวกห้าหมื่นห้าคี
ก็แวนที่หกคี
ใช่แต่ยืมฟอสสองก็ตีเจ็ดคีแล้วก็เรียทุกตัวบวกหมื่นตามคีก็เรียทุกตัวบวกเจ็ดหมื่น
ใครกาดปะ เออก็
เรียตีข้างละแสน
ก็ถ้ายื้อเกมได้ถึงนั้นก็ชนะครับ
เออจะได้
อ่านี่ก็เป็นเลททั้งหมดของไดเวอร์พลิของแอดปั้นนะครับผมแอดปั้นและแอดปั้น โอเคผมจะไปวันนี้ประมาณ